Yeah. We started from the bottom ให้เด็กๆมันเข้ามาดูดี nostalgia we live มึงอย่ามาคิดสกิดกับกูดิ Your bitch is suck my dick ให้มึงคิดกัน fuck กับกูดิ Hop a new whip don't give a fuck what did you do yeah NOST we cutting bang ปกติอ่ะมึงโดนแล้วมึงไม่จำเพราะพวกมึงแม่งไม่ปกติอ่ะเวลาพวกมึงแม่งร้อนให้พวกมึงไปสงบสติกูมองพวก
รถด้วยล็อกรถด้วย
จะตีกัน
พี่นั่นนะโอเค รองเท้าหน่อยรองเท้าหน่อย
ไปครับถ้าพร้อมแล้วเราเข้าข้างในกันก็ได้ครับเชิญนะเชิญ กินเบียร์ฟรีกัน
สักพักรถสวยฟวบหมดกลุ่ม
ไปคุณหมอกังฟูเข้าในครับเชิญครับ
ทุกสิ่ง แต่เธอไม่เคยจะรักฉันทั้งที่ฉันนั้นรักเธอ ไม่เคยจะมองฉันทั้งที่ฉัน
กูไม่นี่แล้ว
ไม่คือเขา
ไม่เคยจะสนใจว่าไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ทุกครั้งที่ทักทายสุดท้ายฉันกลายเป็นภาพ
ดูแลเขาหน่อย
เลย
5 ขวด
เธอรักทุกสิ่ง
มาเลขอะไร
แต่เธอไม่เคยจะรักฉัน
335ครับโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เบียร์กี่
ปีครับ
สวัสดีค่ะ เลขกระเป๋าเลยคะ
643ก็คอแห้งมากเลย
643 นะ
ครับผม
โอเคโอ้โห เสียงคอแห้งมาก เลขกระเป๋าอะไรคะ
689ครับ
786 นะคะ 689 รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอก่อน2 ขวดนะคะ
ได้ครับผม
ครับ เดี๋ยวเอาให้อีก3 ขวด อุ้ยยินดีค่ะ รอแป๊บนึงค่ะ
ได้ครับ
ดีครับผมดีครับดื่มเบียร์ไหมครับดื่มเบียร์ไหมครับดื่มเบียร์ไหมครับผมดื่มเบียร์ไหมครับ
ไหนขอตรงไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้ครับนะตรงนี้นะ
ตรงนี้ค่ะ 689 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ689ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เบียร์หน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
ฮัลโหลไหวปะเนี่ย
572 นะคะ
ไหวปะเนี่ยไม่ทันเดี๋ยวหาคนมาช่วย
เปล่า
แจกเบียร์สบายมาก
ว้าวบาร์เทนเดอร์ ทำไมเข้าตัวผม
เลขกระเป๋าอะไรคะ
32399ครับ
เปลี่ยนเป็น whisper ด้วยเป็น whisper
582 นะคะ
โอเคครับนะครับ
รอยยิ้ม
โอเคค่ะ
ไม่หาย ไป
จริง
เห็นแววตา เธอเปลี่ยนไม่เคย
กระเป๋า602ครับ
ให้ฉันใจไป ได้อย่างไร ฉันชอบเธอจึงอาจจะคอยช่วย
จ้าไม่พอมารับเพิ่มนะคะ
จะหายไป รู้ไหมเธอว่าทุกนั้นเบา เมื่อ ฟัง ให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยฉัน ยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าเธอนั้นเก่งและยังไหว ก็วันใดที่เธอร้องไห้
มากับพี่นันนายครับผม
อย่าร้องไห้คนเดียว ไม่บอกฉัน อยากให้รู้ ว่าฉันจะยังอยู่
เสียง
ไม่ไปไหน
ใครกดน้ำแข็งเมื่อกี้
ไม่รู้จะช่วยใคร
สงสัยน้ำแข็งหมดแน่เลย
ได้ ก็เพื่อไว้เพื่อเธอต้องการ ก็ขอให้จำมือฉัน ขอให้ผ่าน อะไรไปด้วย กัน อย่าเสียใจ คนเดียว
ว่า อ๋อเดี๋ยวจะ กำลังไปคุยกันนอกก่อนว่าจะจบที่นี่ดีหรือว่า เราจะไปจบที่แคป
อ๋อ งั้นเดี๋ยว ส่งข้อความบอกฉันอีกทีนึงได้ไหมฉันขอคุยธุระ
ได้ไม่มีปัญหาครับตามสบายเลยเพราะว่า ถ้าจริงๆแยกย้ายกันตรงนี้ก็ได้นะ
โอ้ขนาดใช้ได้อยู่นะ
แน่นอน
งานดีด้วย เสียงขาวมาก
ใช่แล้ว
แม่งเล่นจอนชักกระเพกเลย
ว่าทำไมพวกกลับกลัวเพกขนาดนั้นน่ะ
ผมกินกลับแล้วคันนี้ อุ้ยมาเร็วด้วยรถ
กินแต่กลับพอดีช่วงนี้
มาเร็วด้วยรถ
พี่ใหญ่งานเลิกยังอ่ะ
อันนี้จะไปจบทริปที่จบแคป
ไม่ก็ฝาก
ลงผมตัวบักสามรอบผมเบื่อชิบหายเลย โอ้เซ็งว่ะเซ็งสุดๆ มอไซค์แม่งก็อยู่ข้างนอกเมืองอะบักเข้ามาตายกู
จะพาเลย
พาวไม่มีตังค์แล้วพอละขี้เกียจพาว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ้อนท้ายไป
ไปกับพี่ใหญ่อ่ะ
มันมุ่งจริงๆให้เชียร์ดิ
เดี๋ยวพี่ใส่กางเกงนักมวยอ่ะพี่ใหญ่
ใช่
นี่ไง
ว่าไงครับ
เปิดปะล่ะ เปิดปะล่ะ
โอ้โหใจไม่ค่อยมี ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วตอนเนี้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต่อยน็อตมันต่อยน็อต
เดี๋ยวฟ้องเธอเจนนะ
ไม่ต่อยได้ไงวะอยาก
ไม่พี่ขอสโลแกนพี่ครั้งได้ปะ
อะไรนะ
คุณหมอชื่ออะไรครับ
กางเกงนักมวย
ลืมกลัวจะลืมไปแล้วดิ
ไม่ลืม
ดูทรงอ่ะ
คือผมไม่ใช่นักเลงครับ แต่ชอบใส่กางเกงนักมวย แล้วผมก็ไม่ใช่นักมวยฮะชอบแต่ชอบให้กล้วยนักเลงฮะ
สวัสดีครับ
เปิด
เฮ้ย
ชื่อดีโอครับ ชื่อดีโอครับ
รอดูเขาประชุมกันอยู่ว่ายังไงต่อ
เขาคุยเรื่องกิจกรรมที่จะจัดรอบหน้า
อ๋อรอบหน้าใช่ไหม
ใช่
รอบหน้าเดี๋ยวเอานี่มาวางดีกว่า เสื่อผืนแล้วก็เต้าปลาลงเลย
จริงๆเสื้อผืนหมอนใบ
จ
น้ำเต้าปูปลาอย่าลืมผ้าห่มด้วย
ใช่
เพราะว่าต้องไปเล่นหน้าศพไง
ใช่เหรอแล้วใครจะเป็นศพอ่ะ
นั่นน่ะดิเดี๋ยวหาก่อนละกัน
ไปเดี๋ยวจัดการ
เดี๋ยวรอบหน้ามวยกงฮะ แต่เป็นมวยกงที่สภานะ
อุ้ย
ยับนะ
อ้าวเขาเป็นกงมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
จะได้เหรอได้เอาเลยเอาเลยได้อยู่
ใครวันนั้นใครได้ไปบ้างอ่ะที่โพกัญชา
เราไปจบทริปโดยการ
ที่โพกัญชา
จบแคปิตอลกันนะครับ
ใช่ที่หลังเป็นรูอะพี่แหลมครั้งที่แล้วพี่นะ
ได้รอบนี้ผมไม่จอดหลังสุดอ่ะ
ไม่ทันหายใจ
นั่นดิเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะวินไนแองเจิลกับนอนนะครับใคร
คิดเป็นหัวไหมคิดเป็นหัวไหม
หัวละห้าเลยเหรอ
ยังไงนะยังไง
ใช่
หัวละพัน
หัวละพันได้หัวละพันได้หาตังค์เขาขับนั่นแน่ที่ไหนได้เกมทุกคน
นอนยิ้มกันทั้งหมดเลยเนี่ย
โน่นตำรวจแม่งวอ7แล้วนะ
เรียบร้อยดักรอแล้ว
ตำรวจรู้วอ7แล้ว
แหลมนำเลยพี่
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน
ซียูครับซียูครับซียู
คุณ ตำรวจลงมอไซค์
บุยบุยบุย
รอดบอกให้ใส่ป้ายทะเบียนไม่ใช่เหรอทำไมไม่ใส่หมวก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปรอดเร็วไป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 เร็ว
แก๊งปนเมือง แก๊งปนเมือง มีนายเอ็งเจิล โบโซซุกุไม่เขาติดขับเขา
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวรอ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 รอเพื่อนก่อนนะรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
ทำไมอ่ะ
ครับได้รอพร้อมกันรอพร้อมกัน
รอ
เปล่าเปล่าเปล่า
ต้นไม้ครบก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดับให้เดี๋ยวดับให้
จบครับจบ
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ทันไม่ทัน
จบแล้วเร็ว
จับคนชั้นเด็กนาย
เฮ้ย
กูแล้วมั้ง กูละมั้งเนี่ย
มาเปล่ามาเปล่าไม่มี
สมหัวกัน
เสียงหน่อยครับเสียงหน่อยครับตำรวจ
บอกเขาว่าเราแค่นี้คิดได้ไปตรงนี้มาแล้ว มาแล้ว
มาจริงด้วย
อีก5 ทีรวมจับคนชั้นหนึ่งนายครับ ตัวไอ้ตัวมัน
ตัวกันตัวมัน
เจอที่บ้านนะ กูไม่ไหวช้าสุดเลย
ผมโชว์เองผมโชว์เอง GTB GTB
วิ่งบางนี้ด้วยสัตว์ วิ่งชิบหายแล้ว เหี้ยแล้วแล้วเหี้ยแล้วกูสวยแล้วไปแล้วมันอยู่แล้ว หลุยข้างหลัง เอ้ย ผมอยู่แดนดำแล้วไปแดนขาวดีกว่า เจอแดนขาวจ้าอุ๊ย ตำรวจรู้ปะ ใช่ปะวะ
1446
มีใครโดนจับป่ะมีใครโดนรวบป่ะ
ไม่มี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 
ไม่มีคนโดนรวบเลยเหรอ
ไม่มีโตเราเนี้ยเราแน่นอน
ไม่มีสักคนเลยเหรอ
ไม่มี
ผมเพิ่งกลับมา
ไปไหนมา
นี่ลุง
ดื้อครับดื้อ
ดื้ออ่ะแล้วคนนี้ชื่อ
ไม่โดนจับเลยลุง
พายอ่ะ
ใช่
แล้วสำลีไหนสำลี
สำลีเข้าหลังเที่ยงคืนฮะเขาไปอยู่อาเคฮะไปอยู่แก๊ง
นี่เหรอ
ครับ
ว่าไง
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้พวกเราใครโดนจับบ้าง
ไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะชัวร์นะ
ต่อไหม
โอเค
เฮ้ยผมมีไอเนี่ย
ไปโอนเลยเหรอ
2.2
เดี๋ยวว่างก่อนก็ได้นะว่าง
ผมมี
ไปโอนแล้วรีบกลับมา
50เปิดได้เลยปะ
เป็นกาชาพี่ไปเปิดที่บ้านริมทะเล
ไปเปิดได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
บ้านริมทะเลพี่ไปเปิดได้เลย
แค่เอาละลุงเอาไหมเดี๋ยวผมไปเปิดแล้วลุงเอาของไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ได้เลยเก็บไว้ได้เลยเพราะว่ามันมีตู้อยู่แล้วตรงนั้นนะ
ไม่ไปผมไม่ได้ใช้แล้วอยู่แล้วลุงไปเอามา
ขอตัวก่อนครับไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับไปสนุกกัน
ครับผมไปครับผม
ส
นุกไปกับคุณหมอนะครับ
ปวดหู
ไปฟ้าได้เลย
ปวดหูที่น่าเจอกันนะ
ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปกับคุณหมอครับ
ใจเย็นกลับมาก่อนไอ้หนุ่ม
คุณเหยินไปไหน
กลับมานี่ก่อน
เดี๋ยวให้คุณเหยินไปรับก็ได้ครับเอ็มขอบคุณมากขอบคุณมาก
ปาลุงไปกับผมไปเร็ว
ส่งคุณเหยินไปตอนนี้เขาคุมเรื่องเงินไอ้เรื่องเงินครับดู
อ๋อเหยินไปเลยอ่ะ
จะได้เข้าข้างทีเดียว
ไปด้วย
งั้นเหยียนไปโอนรถ
อ๋อไปโอนรถเอ็มรอแป๊บนึง
ใช่ครับรอแป๊บนึง
ก็เดี๋ยวลุงถือไว้เลยไงผมเวลาน้อย
พี่เล3,000มา
อะไร3,000เลยมึงวะ
เอาอยู่ตรงครับ
งั้นเดี๋ยวไปหาไปก่อนเลย
กล่องจูนมันอยู่ในรถ
ไปแล้วครับ
ไปได้ก็จะได้ไปเจอกัน
ลุง
ไอ้นี่ละลุงโทรบอกไม่ใช่ลุงส่งข้อความไปบอกโหเห็ดแล้วว่าวัน meeting จะขอรวมตัว nostalgia รุ่นใหม่ไปถ่ายรูปกับโหเห็ดซะหน่อย
เขาว่าไงนะลุง
ได้เลยครับยินดีได้เลย
แล้ว เขาดูกัญชาไหมลุง
เอาไปฝากก็ได้
เอาไปขายดิลุงโอ้โหเขายังขายกัญชาผมเลยอ่ะ
ขายคงไม่ได้ขายคงลำบากนิดนึง
ครับลุง
เอาไปแจกคงมีคนเอา
ว่าจะพันไปสักกระปุกหนึ่ง
แต่ก็
ขายแล้วก็ซื้อ
ก็อย่าถึงก็จงแจ้งมากก็แล้วกัน
เรียกช่าง
หมดแล้วบอกแหลมก่อนไปโรงพยาบาลก่อน
ไปไหน
ตัวเห็นเหมือนจะไปจบแคปหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ใช่ไปไหม
จบต่ออีกแล้วเหรอ
ใช่นั่น
โอ้ย
นั่นแหลมนั่นแหลม
ว่า
ไปโรงพยาบาลก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ไปดิ
ปิ่มละ
แต่โรงพยาบาลครบเวลา
ผมบอกเขาไปจบแคปก่อนอ่ะ
พอดี
โรงพยาบาลไหนใกล้สุดตอนเนี้ยโรงพยาบาลซ้าย
โรงพยาบาลใหม่
โรงพยาบาลต้องเป็นโรงพยาบาลเดียว
โรงพยาบาลไหนอะ
เขาไม่เปิด
อ้าวโรงพยาบาลเดียวเหรอ
โรงพยาบาลเดียว
โรงพยาบาลกลางอะโรงพยาบาลกลางใกล้ๆเนี่ย
โรงพยาบาลใกล้ๆอาจจะมีหมอแล้วแต่ดวง
หมออยู่ไหมครับ หมออยู่ไหมครับอ๋อหมออยู่นี่
หมอเข้าได้หรือเปล่านอน
นอนเตียงหน่อยครับ หมอเข้าได้ไหมวันนี้หมอแต่งตัวเซ็กซี่จัง
ลวนลามมาก่อนเนี่ย
นี่ไงอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอครับ
ครับ
รบกวนอุ้มหน่อยครับ
นอนเตียงหน่อยครับผม
ได้ครับได้เลยขึ้นเตียงเลยเลือกเตียงเลย